คนให้เข้ากัน
อืมอาหร่อย
สวัสดีครับพี่น้อง อาหารใต้สไตล์โชเล่ น้ำยาป่า ปลาร้า ปลากระป๋อง ปลาร้านี่ผมใช้ของมัมนะครับ รสชาติเข้มข้นดี ขวดละ สามสิบห้า บาท ผ่าน้ำได้เยอะ ผสมน้ำได้เยอะนั่นแหละพี่น้องภาคใต้เรียกผ่าน้ำได้เยอะ ส่วนปลากระป๋องนี่ไม่ต้องตำนะครับ ตักเอาแต่เนื้อติดน้ำนิดๆ แล้วก็ใช้ช้อนนี่แหละครับ บีบี้ยียีให้เนื้อปลาแหลก ให้เนื้อปลาปนหรือเนื้อปลาแหลกนั่นแหละผมก็เรียกไม่ค่อยถูก <laughs> น้ำปลากระป๋องนี่ผมไม่ทิ้งนะครับ ผมจะยำไว้ราดข้าวกิน แล้วก็มาต่อด้วยตำเครื่องแกง มีดีปลีแห้ง ดีปลีสด หัวหอม หัวเทียม ขี้มิ้น ไครหรือตะไคร้ พริกไทยดำ แล้วก็ตำให้ละเอียด ตำเสร็จแล้วเราก็ไปลงมือแกง ตั้งกระทะใส่น้ำปลาร้า เติมน้ำเปล่า เราเติมแล้วชิมดูจนความเค็มพอดีนะครับ ใส่ตะไคร้ทุบ ใบมะกรูด แล้วก็ต้มจนน้ำปลาร้าเดือด เดือดแล้วก็ใส่กะปิกับเครื่องแกง น้ำล้างครก คนให้ทั่ว <laughs> หอมน้ำปลาร้าจังเลย ชวนกินชวนกิน แล้วก็ใส่เนื้อปลากระป๋องที่บี้ไว้หรือว่ายีไว้ ก็คนให้เข้ากัน โอ้โห น้ำแกงน่ากินมาก ก่อนจะปรุงนี่เราชิมดูก่อนนะครับ อืม ไม่ต้องปรุงอะไรแล้ว อืม อร่อย ก็คนมันเก่งอ่ะ ขอโทษ ขอโทษ อร่อยแล้วก็ปิดแก๊ส ยกไปรับประทานได้เลย พี่น้อง น้ำยาขนมจีนในภาคใต้เรียกน้ำแกงขนมจีนนะครับ แล้วก็ทำได้หลายปลาด้วย ไม่ว่าจะเป็นปลาช่อน ปลาแดง หรือว่าปลาฝักพร้า แต่ ผมไม่รู้นะว่าปลาฝักพร้าในภาคกลางเขาเรียกปลาอะไร ใครรู้บอกผมมาหน่อยครับ ถ้าเป็นน้ำยากะทิทางใต้เรียกน้ำแกงถี อย่างน้ำยาไม่ใส่กะทิแบบนี้ทางใต้เรียกน้ำแกงเผ็ด พอพูดถึงน้ำแกงเผ็ด ผมมีเรื่องจะเล่าให้ฟังพี่น้อง เมื่อก่อนที่บ้านผมที่ทางรถอ่ะ จะมีโรงหนังอยู่ แล้วเจ้าของโรงหนังอ่ะ ชื่อป้าพาด แต่ว่าชาวบ้านจะเรียกแกสาวพาดพี่น้อง เวลาแกกินขนมจีนนะแกไม่ใช้ช้อนเลยนะครับ แกใช้มือเปิบ แล้วผมยืนดูอ่ะ อืม ทำไมน่าอร่อยอย่างนี้ มีอยู่วันหนึ่งแม่พาผมไปตลาดและสั่งขนมจีนให้ผมกิน ผมใช้มือเปิบ โดนแม่ดุ <laughs> อย่าลืมนะครับหนูๆน้องๆก่อนจะกินอาหารทุกครั้งต้องล้างมือให้สะอาดแล้วก็เช็ดให้แห้งจำไว้นะครับเด็กดีเด็กดีผักนอกหรือว่าผักสดๆวันนี้มี เจ็ดแปด อย่างนะครับมีโหระพาซื้อมาสิบบาทผักกาดสิบบาทต้นหอมสิบบาทก้านจองสิบบาทถั่วพลูสิบบาทถั่วฝักยาวสิบหกบาทแล้วก็ลูกตอนี่ที่เห็นทั้งหมดนี้นะครับหกสิบบาทสุดท้ายก็ลูกตอเบาหรือเม็ดกระถินนะครับยี่สิบบาทขนมจีนวันนี้ผมว่าจะเปิดมือแบบสาวพาดนะพี่น้อง <laughs> แต่ผมกลัวว่าจะกินไม่ได้ดีเท่าเขาอ่ะ กินขนมจีนนะถ้าไม่ราดน้ำแกงให้โชคให้ท่วมกินไม่อร่อยพี่น้อง โหระพานี่แม่ค้าบอกว่าแพงมากพี่น้องตอนนี้ดูดิผมซื้อมาแค่นี้สิบบาท อืมอร่อยโปรดจังจริงนะเนี่ย
อยู่บางแคช่วยแม่ขายข้าวมันไก่เอเอเออยู่หาดใหญ่เปลี่ยนไปขายข้าวขาหมู อยู่ยาลาเปลี่ยนมาขายน้ำบูดูอยู่อำเภอละงูก็ยังขายบูดูยำอยู่บางปูแต่ขายปลาทูแม่กลอง
แม่กองจ้ะแม่กอง
เขาให้ขายปลาทูไม่ใช่ขายแม่กลอง
เอาใหม่เอาใหม่